ไลลา ระวัง
ทุกคนรีบหลบเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว กายดูเด็กด้วย
เอ้ยรู้แล้วดูตัวเองอยู่ ระวังระวัง
ระวัง
เร็วทาวินเข้าไปก่อนเร็ว
เข้าไปเร็วเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
มานี่เร็วมานี่มานี่
ลุยเลยไหมคะพี่แจ็ค
ลุยเลย
ทาวินอยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนเด็ดขาด
ไลลาเบอร์3
ค่ะเบอร์3
จับมันเลย โอ้ โห ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดน
พี่แจ๊ค
สุดยอดเลย พวกเรารอดแล้วรอดแล้วเย้
เราปลอดภัยแล้ว
รอดแล้ว
ปลอดภัยแล้วนะ
ทาวิน
สุดยอดแจ็ค
ทาวินหายไปไหนแล้วคะพี่กาย
ฮะทาวินก็หยิบ ทาวิน เฮ้ยทาวินหายไปไหนปัง
เป็นเพราะแกคนเดียวเลยไอ้เด็กบ้า ทำเรื่องวุ่นวายทั้งหมด แกต้องไปหาบอสฉัน
แจ็คแย่แล้วฉันเห็นรถคันหนึ่งขับออกไปอ่ะฉันว่ามันต้องลักพาตัวทาวินไปแน่เลย
ผู้คนไม่ดีน่าจะต้องจับทาวินไปแน่ๆเลยค่ะพี่แจ็ค
ฮะ
ไลลา ถึงเวลาต้องกระโดดแล้ว
ค่ะ ข้าอยู่ในตัวอะไรเนี่ย ปล่อยข้า
เงียบ
ปล่อยข้าปล่อยข้า
เฮ้ยปล่อยเงียบเงียบ
ปล่อยข้าออกไป
เฮ้ย ทำได้ไงวะ เฮ้ย
ปล่อยข้า ปล่อยข้า
หยุดนิ่งๆดิ
ปล่อยข้า ข้าบอกให้ปล่อยข้า
ไอ้เหี้ย
นี่ ทาวินอยู่ไหน แกเอาทาวินไว้ที่ไหน
พี่แจ็คทาวินตกน้ำ ทาวิน ทาวิน
ทาวิน
ละครไลลาธิดายักษ์2ดูสดและดูออนไลน์ทางแอป oneD ที่เดียว
ไม่ว่าจะกี่คมน้ำเกลื่อนบนหนทางจะใหญ่จะเล็กไม่สนจะก้าวไป ไม่เล็กและนะรู้เอาไว้เพื่อถึงจุดหมาย ฉันพร้อมลุย